เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Joy Ride เป็นเรื่องราวของลิวิสและก็ฟูลเลอร์สองพี่น้องตระกูลโทมัสที่ถูกไล่ล่าโดยสิงหบรรทุกที่เรียกตัวเองว่า Rusty Nail หลังวิทยุอำกันเล่น แต่คนที่ถูกล้อน่ะดันไม่ขำด้วยซะงั้น ลิวิสนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ได้รับทุนไปเรียนต่อที่ ยู ซี แอล เอ คิดจะบินข้ามประเทศกลับไปเยี่ยมบ้านที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ในช่วงปิดเทอม แต่แผนเนี่ยเปลี่ยนเมื่อเวนนาเพื่อนสาวสมัยเรียนมัธยมที่เขาแอบชอบโทรมาจากรัฐโคโลราโดหลังบอกเลิกแฟน เขาอยากเจอหน้าเธอก็เลยอาสารับเธอเนี่ยติดรถไปด้วย หลังคืนตั๋วเครื่องบิน เขาเงินไปซื้อรถมือสองขับ เป็นรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ทรงดูดีแต่ว่าเก่ามาก ระหว่างทางครอบครัววานให้เขาเนี่ยไปประกันตัวพี่ชายที่มีชื่อว่าฟูลเลอร์ออกมาจากคุกหลังถูกจับข้อหาอาละวาดที่รัฐยูทาห์เมื่อบึ่งรถย้อนไปที่เรือนจำเลวิสก็ถูกตำรวจโบกข้อหายูเทิร์นผิดกิโลเมตร และไฟท้ายพังที่เขาเนี่ยไม่ได้เช็คดูให้ดีก่อนซื้อรถ เมื่อเจอหน้ากันครั้งแรกหลังห่างกันไปถึงห้าปี พี่ทักน้องที่ตัวสูงขึ้น น้องบอกว่าจะไปที่เมืองโบลเดอร์ที่รัฐโคโลราโดก่อนเพื่อรับสาวจากมหาลัย แล้วค่อยขับต่อไปถึงบ้าน พี่ชายเมื่อได้ยินชื่อก็จำได้ว่าใคร และก็ถามน้องว่าเอากับสาวแล้วหรือยัง น้องบอกว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนกัน พี่ที่ดูรู้เนี่ยก็บอกว่าแกยังไม่ได้ฝันสาว แต่แกอยาก ตอนนี้แกเป็นถึงนักเรียนทุนมอดัง สาวรสนิยมสูงคนนี้ต้องสนใจแกแน่ น้องขับรถลงข้างทาง เพราะไม่อยากให้พี่ชายปากดี พลามเรื่องสาวของเขาเสียหาย หรือบ่นเรื่องรถมือสองของเขาอีก สองพี่น้องขับรถต่อไปจนถึงจุดพักรถบรรทุก ลิวิสโทรหาเวนน่า และก็เล่าเรื่องที่เพิ่งไปรับพี่ชายมา และก็บอกว่าพรุ่งนี้เจอกัน พี่ชายตัวดีเอารถเขาไปโม และก็ติดตั้งวิทยุ ซี บี ที่คนรถใช้กันยามฉุกเฉิน เมื่อได้ของใหม่ พี่ชายก็วิทยุคุยเล่น โดยใช้ชื่อเรียกตัวเองว่า Black Sheep หรือว่าแกะดำ และก็เรียกน้องว่าไอ้ลูกแง่ ใครบางคนเสียงเข้มเตือนว่าคืนนี้ฝนตกหนัก ทั้งๆที่อากาศข้างนอกเนี่ยแดดเปรี้ยง น้องชายสงสัยว่าไอ้บ้าคนไหนที่พูดแบบนี้ พี่ชายที่พูดวิทยุทักชายคนนั้นกลับ ก่อนขอให้น้องชายเนี่ยดัดเสียงเป็นผู้หญิง และก็ใช้ชื่อว่า Candy Cane แกล้งปั่นหัวเสียงรถบรรทุกคนนี้ โดยให้ Candy Cane หว่านเสน่ห์ใส่ Black Sheep สองพี่น้องคุยกันหยอกเล่น เมื่อเป้าหมายตอบกลับมา แล้วก็ถามหา Candy Cane พี่บอกให้น้องเนี่ยคุยกับปลายสาย โดยใช้เสียงดัด พออำไปสักพักค่อยเฉลยกับปลายสายว่าเขาคือผู้ชาย น้องชายก็ลังเลแต่ก็ทำตามที่พี่บอก แคนดี้เคนเนี่ยก็ถามปลายสายว่านั่นใคร คนที่ตอบกลับเรียกตัวเองว่ารัสตี้เนลขณะที่คุยยั่วรัสตี้ และก็ดูเหมือนว่าจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหลงเชื่อ อยู่ๆสัญญาณวิทยุก็ถูกตัดขาด สองพี่น้องก็ผิดหวังที่แผนอำนั้นไม่สำเร็จถึงขั้นสุด แต่ก็ได้หัวเราะรัสตี้เล่นพอสนุกปาก ทั้งสองไปพักค้างคืนในโมเตล ตอนนี้ฝนตกหนัก ตามที่รัสตี้เนี่ยคาดไว้ ระหว่างที่พี่เข้าไปจองที่พัก และก็เดินสวนกับชายแก่เจ้าอารมณ์และก็ขี้เหยียด รัสตี้ก็วิทยุกลับมาหาแคนดี้เคน ลิวิสที่อยู่ในรถก็นั่งนิ่งไม่ตอบกลับ พอพี่ชายกลับมาที่รถและก็ได้ยินเสียงวิทยุ น้องชายก็บอกว่าเขายังไม่ได้พูดอะไร พี่ชายก็นึกแผนอะไรออก เลยบอกให้น้องเนี่ยบอกรัสตี้ไปว่าให้มาเจอกันที่ Lone Star Motel ที่ห้องหมายเลข สิบเจ็ด ตอนเที่ยงคืน แล้วก็ให้เอาแชมเปญเนี่ยมาด้วย ตอนนี้เธอ cancel Black Sheep แล้ว และก็อยากเจอเขาแทน ห้องหมายเลข สิบเจ็ด คือห้องที่ชายแก่เจ้าอารมณ์พักอยู่ พี่ชายคิดจะเอาคืนชายแก่ที่กร่างใส่คนดูแล แถมก็ยังมองพี่ตั้งแต่หัวจรดเท้าเชิงดูถูก ขณะที่คุยกันเรื่องชีวิตวัยเด็กที่แสนจะห่วยแตกระหว่างดูทีวี ก็จะได้ยินเสียงอะไรเหมือนคนทะเลาะกันจากข้างห้อง พวกเขาแนบหูฟัง และก็ได้ยินเสียงรัสตี้ทะเลาะกับชายแก่ หลังรัสตี้รู้ว่าถูกใครบางคนเนี่ยหลอกให้มา ก็จะได้ยินเสียงคนล้มกระแทกพื้นแล้วก็เงียบไป ลิวิสต่อสายไปหาคนดูแล เรื่องเสียงดังมาจากข้างห้อง และก็คิดว่าอาจจะมีคนได้รับบาดเจ็บ สายที่โทรกลับมาบอกว่าเช็คดูแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ พี่รีบล็อกประตูห้องก่อนน้องเนี่ยจะออกไปดูที่หน้าต่าง และก็เห็นรถบรรทุกขับผ่านหน้าโมเตล รุ่งเช้าแล้วออกมาจากห้องน้ำน้องชายก็เห็นนายอำเภอกำลังซักถามพี่ชายอยู่หน้าห้องพัก พี่ชายก็บอกนายอำเภอไปว่า พวกเขาขับรถข้ามประเทศผ่านมาที่นี่ และพูดจาแนวกวนประสาท น้องเห็นท่าทีไม่ดี ก็เลยไปสมทบพี่ และก็เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ที่เขาโทรแจ้งคนดูแลให้มาดูความเรียบร้อย นายอำเภอถามพี่ว่าหนึ่งในนี้ไม่ได้มีเรื่องกับเหยื่อใช่ไหมนายอำเภอก็เฉลยว่าชายแก่ที่พักในห้องหมายเลขสิบเจ็ดนอนคว่ำหน้าอยู่บนถนนไฮเวย์ เขาเสนอพาทั้งสองคนไปดูชายแก่ที่นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล กลามร่างของชายแก่นั้นถูกฉีกออกทำให้สองพี่น้องรู้สึกผิด และก็ยอมเล่าเรื่องที่อำเล่น จนคนขับรถบรรทุกเนี่ยตามมาที่โมเตลจริงๆ แต่ว่าตำรวจก็ได้ข้อมูลอะไรไปไม่มาก นอกจากคนร้ายขับรถบรรทุก และก็ใช้วิทยุ ซี บี คุยติดต่อ ตำรวจที่ฉุนก็ไล่สองพี่น้องไสหัวออกไปจากรัฐไวโอมิงโดยเร็วที่สุด โทษฐานปากดีจะนำความลำบากมาสู่เจ้าหน้าที่ เมื่อกลับมาเก็บของที่โมเตล น้องชายโมโหพี่ และก็บอกว่าจะไปส่งที่เดนเวอร์ตามที่ขอ เขาจะไม่พาพี่กลับบ้านด้วยแน่ ขณะขับรถลิวิสจูนวิทยุได้คลื่นของรัสตี้ที่เรียกหาแคนดี้เคนก็เลยปลุกให้พี่เนี่ยตื่นขึ้นมาฟัง รัสตี้พูดถึงนามแฝงที่สองพี่น้องใช้ในตอนแรก ทั้ง Black Sheep และก็ไอ้ลูกแง่ พี่รับสายแล้วก็บอกว่าเขาคือ Black Sheep รัสตี้ก็บอกว่าเขากำลังตามหาแคนดี้เคนน้องก็บอกให้พี่สารภาพกับรัสตี้ไปว่ามันเป็นแค่มุก แต่พี่กลับพูดเยาะเย้ยปลายสายว่าแคนดี้เคนไม่สนใจแกหรอก และแกควรจะไปพบจิตแพทย์ และก็จ้างทนายด้วย เพราะทางการกำลังตามตัวแกอยู่ น้องชายก็แย่งวิทยุไปก่อนจะคุยเฉลยว่า เขานี่แหละที่ดัดเสียงเป็นแคนดี้เคนมันเป็นเรื่องล้อเล่นกัน รัสตี้ก็บอกให้สองพี่น้องพูดขอโทษ แต่พี่เนี่ยไม่ขอโทษตามที่น้องบอก แถมด่ารัสตี้ไปอีกชุดใหญ่ รัสตี้ก็บอกว่า Black Sheep แกควรจะซ่อมไฟท้ายรถของแกนะทำให้รู้ว่าสองพี่น้องเนี่ยถูกสะกดรอยตามมา เมื่อเห็นน้ำมันใกล้หมดถัง น้องเสนอให้ขับรถเร็ว แล้วค่อยเลี้ยวกระทันหันเข้าปั๊มที่อยู่ใกล้ๆ รถบรรทุกอาจจะตามเข้ามาไม่ทัน ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผล น้องบอกให้พี่อยู่เติมน้ำมัน ระหว่างที่เขาเนี่ยเข้าไปจ่ายเงิน พี่เห็นรถบรรทุกน้ำแข็งเข้ามาจอดในปั๊มเดียวกัน แถมคนขับก็เอาท่อนเหล็กตียางรถท่าทางหงุดหงิดเอาเรื่อง แล้วก็ถือมันเข้าไปข้างในร้านสะดวกซื้อ น้องมองหาโทรศัพท์ในร้านก่อนโทรแจ้งตำรวจ แต่ก็ยังไม่ทันได้ฝากข้อความ พี่ชายก็ทำท่าเตือนให้น้องเนี่ยออกมา เพราะสงสัยว่าคนขับรถบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นรัสตี้ หลังจ่ายเงินน้องก็รีบเดินออกมาจากร้านแล้วก็ขึ้นรถขับหนีไป ส่วนคนขับรถบรรทุกเมื่อเห็นสองพี่น้องเร่งเครื่องออกไป ก็รีบขับตามเหมือนกัน คนขับรถไล่ไปอย่างดุเดือดจนถึงทางตัน คนขับรถบรรทุกลงมาจากรถมาร้องเรียกชื่อลีวิสก่อนจะเข้ามาบอกว่าลีวิสลืมบัตรเครดิตไว้ที่ร้านสะดวกซื้อ เขาแค่ขับรถตามมาคืนให้ ลีวิสก็หมุนกระจกรถลง เขาโล่งอกแล้วก็กล่าวขอบคุณ พี่ชายบอกว่าหัวใจแทบวาย สองพี่น้องก็ลงมาจากรถเพื่อสูดอากาศ ขณะที่รถบรรทุกน้ำแข็งกำลังจะกลับรถ อยู่ๆก็มีรถบรรทุกอีกคันเนี่ยพุ่งเข้ามาใส่กลางรถบรรทุกน้ำแข็ง สองพี่น้องรู้ว่าเป็นใครก็เลยรีบขึ้นรถแล้วก็ขับฝ่าที่กั้นทางตัน พี่ชายวิทยุหา เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครตอบเพราะพวกเขาเนี่ยอยู่นอกเขตสัญญาณ สองพี่น้องกลับรถหนีรถบรรทุกที่จี้ตูดก่อนจะพุ่งชนต้นไม้ โชคดีที่น้องเนี่ยหักหลบได้ทัน แต่เมื่อเร่งเครื่องอีกครั้งล้อก็ดันติดรากต้นไม้ รถบรรทุกที่ขับตามมาค่อยๆอัดรถสองพี่น้องเข้ากับต้นไม้จนกระจกแตกหมดทุกบาน พี่ชายก็คว้าวิทยุขอชีวิต และก็ขอโทษรัสตี้ และก็บอกว่าแค่ล้อเล่นกัน รัสตี้ก็ถามว่าทำไปทำไม พี่บอกว่าแค่อยากหัวเราะขำขันสนุกๆแค่นั้นเอง รัสตี้ก็ตอบกลับมาว่าเขาก็แค่ล้อเล่นเหมือนกัน ก่อนจะถอยรถบรรทุกจากไป สองพี่น้องเอารถไปซ่อมที่อู่ ระหว่างนี้ลิวิสก็โทรหาเวนนาเรื่องไปรับเธอช้านิดหน่อยเพราะรถน่ะมีปัญหา โดยที่ไม่บอกเรื่องที่พวกเขามีเรื่องกับเสียงรถบรรทุก ระหว่างทางไปรับสาว พี่ชายก็ดึงเอาวิทยุ ซี บี ออกจากรถ และก็โยนมันทิ้งข้างทาง หลังรับเวนนาออกมาจากหอพัก ชาลอตเพื่อนของเวนนาเนี่ยก็ขับรถออกมาแล้วก็บอกลาเพื่อน แล้วก็ทำความรู้จักกับสองพี่น้องโทมัส ชาลอตขับรถกลับบ้านที่เท็กซัสเพียงลำพัง ทั้งสามขับรถผ่านมาถึงรัฐเนบราสกาที่ขึ้นชื่อเรื่องของไร่ข้าวโพด ระหว่างที่จอดพักรถ พี่ชายก็เข้ามายั่วให้น้องชายกับสาวเนี่ยจูบกัน แต่น้องชายที่ทั้งรำคาญพี่และก็เขินก็เลยไม่ยอมทำอะไร หลังเช็คอินที่โมเตล ทั้งสามเนี่ยก็เข้าไปดื่มฉลองกันที่บาร์ ในบาร์มีคนเข้ามารุ่มร่ามเวนนา ลีวิสที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำก็เข้ามาดูเธอ และก็ถูกจิกโกบังคับให้บอกอีตัวของเขาว่าให้หุบปาก พี่ชายเห็นท่าทีไม่ดีก็เลยวิ่งเข้ามาสวมบทตะโกนด่าเวนนาให้หุบปากก่อนจะดึงเธอหนีทำให้ลีวิสรอดจากพวกจิกโกได้หวุดหวิด เมื่อถึงหน้าห้องพัก ฟุลเลอร์ไขประตูห้องให้กับเวนนา และทำท่าเหมือนอยากจะตามเข้าไปด้วย แต่พอน้องชายเดินมาถึงพี่กลับไม่กล้า ทั้งสามบอกลาเข้าห้องใครห้องมัน พี่ชายเปิดหนังโป๊ก่อนตะล่อมถามน้องว่าน้องสนใจสาวจริงหรือเปล่า ถ้าไม่เขาจะจีบเธอเอง แต่น้องก็นอนสลบเหมือด พี่ก็เลยเอาเหล้าเข้าไปให้สาวกินถึงห้อง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นปลุกเลวิสให้ตื่น เลวิสรับโทรศัพท์ก่อนได้ยินเสียงของรัสตี้ถามว่าไหนว่าไม่มีผู้หญิงมาด้วย ตอนนี้มันเห็นพี่ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันในห้อง เลวิสก็รีบวิ่งขึ้นไปเตือนพี่กับเวนนาเรื่องที่พวกเขาถูกตามสะกดรอย เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังในห้องของหญิงสาว ทั้งสามคนก็รีบเผ่นแนบออกไป โดยที่ไม่รอจ่ายค่าที่พัก เวนนาก็ขอให้สองพี่น้องเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น พี่สังเกตเห็นป้ายทาง ขณะที่เลวิสอธิบายให้สาวฟัง และก็เขียนว่าให้เปิดประตูที่ท้ายรถ พี่ชายจอดรถก่อนจะบอกว่ารัสตี้อยากให้พวกเราเปิดดูที่ท้ายรถตามข้อความที่พ่นบนป้ายข้างทาง เวนนาก็แย่งกุญแจมาเปิดเอง ก่อนจะเห็นวิทยุ ซี บี ที่ฟุลเลอร์โยนทิ้งไปก่อนหน้านั้น น้องชายเสนอให้เอาวิทยุเนี่ยไปเสียบไว้ แต่ไม่ต้องพูดตอบ และก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจ รัสตี้วิทยุมาหาพวกเขาและก็พูดแปลกๆว่าศพที่ไม่มีญาติหรือคนรู้จักมารับกลับ จะถูกตัดนิ้วทั้งหมด และก็ฉีกกรามร่างออกไป ก่อนจะเอาไปใส่โหลดองไว้พร้อมกับระบุหมายเลข รัสตี้รู้จักชื่อของเวนนา และมีเสียงใครบางคนเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือ เวนนาจำได้ว่าเป็นเสียงของชาร์ลอตเพื่อนของเธอ ลิวิสก็ถามรัสตี้ว่าต้องการอะไร รัสตี้บอกว่าให้ไปจอดตรงที่พักรถบรรทุกระหว่างรัฐ และก็เจอกันที่นั่น ถ้าคิดจะแจ้งตำรวจ มันจะฉีกเนื้อของตัวประกันออกเป็นชิ้นๆ เมื่อถึงที่พักรถ รัสตี้ก็บอกให้สองพี่น้องแก้ผ้าล่อนจ้อน แล้วก็เดินเข้าไปสั่งเบอร์เกอร์ สิบสอง ชิ้น และก็ให้เวนนาเนี่ยอยู่ที่รถ รัสตี้พูดกับเวนนาว่าคราวนี้คงรู้แล้วว่าการถูกทำให้ขายหน้าเนี่ยมันรู้สึกยังไง หลังเดินเปลือยเข้าไปสั่งเบอร์เกอร์ และก็เดินผู้จัดการร้านเข้ามาเอ็ด สองพี่น้องก็วิ่งออกไปข้างนอกตามเสียงแตร เวนนาบอกทางสองพี่น้องไปที่ทุ่งข้าวโพดตามที่รัสตี้บอกเธอมา รัสตี้ถามว่ามาถึงหรือยัง ก่อนบอกว่าที่หนึ่งร้อยฟุตหน้ารถมีของพิเศษรอพวกเขาอยู่ สองพี่น้องก็ไม่กล้าลงไป แต่เวนนาก็บอกพวกเขาว่าไม่มีทางเลือก เพราะมีชีวิตของเพื่อนเธอเป็นเดิมพัน ทั้งสามคนลงจากรถและก็เดินหน้าไปประมาณหนึ่งร้อยฟุต ก่อนรถบรรทุกจะขับไล่พวกเขาไปรอบๆทุ่งข้าวโพด ทั้งสามคนถูกทำให้แยกไปคนละทิศคนละทาง เวนนาถูกรัสตี้จับตัวไป ส่วนพี่น้องเจอกันภายหลัง ก่อนจะวิ่งไปที่รถมือสองที่กำลังลุกไหม้ตามเสียงของเวนนา เลวิสพูดขอร้องผ่านวิทยุให้รัสตี้ปล่อยตัวเวนนาไป พวกเขาจะยอมทำตามที่มันบอกทุกอย่าง รัสตี้ก็เลยบอกให้พวกเขาเนี่ยไปเจอกันที่โมเตลที่เมืองเมดฟอร์ดห้อง สิบเจ็ด ตอนเที่ยงคืน และก็อย่าลืมเอาพิงแชมเปญไปด้วย เลวิสคว้าแชมเปญที่วางทิ้งอยู่ในรถ ฟุลเลอร์ดึงน้องหนีรถระเบิดได้อย่างหวุดหวิด ทั้งสองเดินเท้าต่อ และก็พบว่าเมืองเมดฟอร์ดอยู่ห่างออกไปเจ็ดไมล์ พวกเขาไปที่บาร์ใกล้เคียงเพื่อขโมยรถขับไปที่นั่น และโชคดีที่ไม่โดนจับได้ แถมก็มีคนมาช่วยบอกวิธีใช้สายไฟสตาร์ทรถด้วย เมื่อพวกเขาไปถึงที่เมืองเมดฟอร์ดที่นั่นมีโมเตลอยู่หลายแห่ง สองพี่น้องรีบเข้าไปและก็ดูห้องหมายเลขสิบเจ็ด ของแต่ละโมเตลแข่งกับเวลา แต่ทำยังไงก็ยังไม่เจอโมเตลที่รัสตี้จับตัวเวนนาไว้ ภายในห้องพัก เวนนาถูกจับมัดตัวมัดปากเชื่อมกับเทปใส โดยมีปืนลูกซองจ่ออยู่ หากใครเปิดประตูห้องเข้ามา ปืนลูกซองก็จะลั่นยิงหัวระเบิดเวนนาทันที เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน รัสตี้โทรศัพท์แจ้งตำรวจเรื่องพบศพก่อนจะวางหูไป ทั้งสองพี่น้องมาถึงที่โมเตลสุดท้ายก่อนจะเคาะเรียกห้องหมายเลขสิบเจ็ด และก็เปิดเข้าไปดู ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง โทรศัพท์ในห้องเนี่ยก็ดังขึ้น เลวิสคุยสาย ก่อนรัสตี้จะบอกใบ้ว่ามันอยู่ห้องข้างๆ มันบอกว่านี่เป็นการเอาคืนจากคราวก่อนที่ปล่อยให้มันรอเกอร์เข้าห้องคนอื่น น้องบอกให้พี่ออกไปข้างนอก แล้วก็ไปด้านหลังโมเตลเพื่อแอบดูห้องข้างๆ ที่รัสตี้และก็เวนนาอยู่ เลวิสคุยถ่วงเวลา และก็ต่อรองให้มันส่งพวกสาวๆเนี่ยคืน และสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องที่รัสตี้ทำผิดกับใคร รัสตี้พังหน้าต่างที่อยู่หลังห้อง ก่อนจับตัวฟุลเลอร์ที่มาแอบดูไว้ เลวิสกำลังเปิดประตูห้องหมายเลขสิบแปด พี่ชายที่หลุดออกมาจากเงื้อมือของรัสตี้ตะโกนห้ามน้องไว้ทัน พี่ชายถูกเศษเหล็กแทงเข้าขาบาดเจ็บ รัสตี้เอาพี่ชายไปห้อยไว้ที่รั้วด้านหลัง แล้วก็ใช้เหล็กตะขอเกี่ยวน่องขาติดไว้ เลวิสวิ่งตามเสียงพี่ไปทางด้านหลัง ผู้ตำรวจแห่กันเข้ามาที่โมเตล ก่อนแตกตื่นเมื่อได้เห็นศพของคนดูแลนอนตาย รัสตี้ขับรถบรรทุกเข้ามาเตรียมอัดสองพี่น้องคารั้ว ขณะที่พวกตำรวจพังประตูดูทีละห้อง น้องช่วยปลดล็อกพี่ลงมาจากรั้วได้ และก็ได้ยินเสียงตำรวจเข้ามาใกล้ พี่บอกน้องว่าอย่าให้ตำรวจเปิดประตูห้องที่เวนนาอยู่เป็นอันขาด เลวิสปีนเข้ามาในห้องพักไปล้มเก้าอี้ที่เวนนานั่งอยู่ได้ทัน ทำให้รอดจากปืนตอนที่ตำรวจเนี่ยเปิดเข้ามา ตำรวจเนี่ยก็บอกให้เลวิสยกมือขึ้น แล้วก็อย่าขยับ เมื่อได้ยินเสียงพี่ชายร้องตะโกน เลวิสก็บอกตำรวจว่าพี่ชายเขาอยู่ด้านหลัง ก่อนจะวิ่งออกไปช่วยพี่ ผู้ตำรวจที่ตามมาไปกราดยิงใส่รถบรรทุกที่วิ่งเข้ามาหา ทั้งหมดหนีรอดจากรถบรรทุกที่พุ่งเข้ามาชนโมเตล รวมถึงเวนนา เจ้าที่ที่เข้าไปเช็ครถบรรทุกที่จอดนิ่ง ก่อนจะพบศพคนขับตายคาพวงมาลัย และเพื่อนสาวของเวนนาที่รอดชีวิต หลังเจ้าที่เข้ามาทำแผลให้กับพี่เรียบร้อย เลวิสก็ถามตำรวจว่ารู้หรือเปล่าว่าใครขับรถบรรทุก ตำรวจก็บอกว่าคนขับชื่อว่าโจนส์ เป็นคนขับรถบรรทุกน้ำแข็งจากรัฐไวโอมิง เลวิสเอะใจเรื่องรถบรรทุกน้ำแข็ง ก่อนจะมีเสียงดังจากวิทยุรถพยาบาล แจ้งเรื่องพายุเข้า เป็นเสียงของรัสตี้ รัสตี้นั้นยังไม่ตาย ส่วนคนที่ถูกจัดให้เป็นแพะรับบาป คือคนขับรถบรรทุกน้ำแข็ง ที่ตามมาบัตรเครดิตมาคืนให้กับเลวิสก่อนหน้านั้น และหนังเนี่ยก็จบลง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Joy Ride ก็เป็นหนังเกี่ยวกับสองพี่น้องนะครับที่ออกเดินทางไปเพื่อจะกลับบ้าน ระหว่างทางเขาก็ไปรับสาวเพื่อจะกลับไปบ้านด้วย แต่ว่าก่อนจะออกเดินทางนะครับพี่ชายเนี่ยก็ดันติดวิทยุที่เป็นวิทยุ ซี บี นะครับเพื่อจะเอาไว้ติดต่อกับพวกรถต่างๆรถบรรทุกอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้ววันหนึ่งนะครับพี่ชายเนี่ยก็เล่นอะไรแผลงๆนะครับกับแบบวิทยุไปแกล้งคนขับรถบรรทุกนะครับที่มีชื่อว่ารัสตี้โดยให้น้องชายเนี่ยปลอมเป็นเสียงผู้หญิงนะครับแล้วก็พูดยั่วยุกวนตีนนั่นแหละฮะ แล้วพวกเขาก็ทำเป็นเรื่องสนุก แต่คนขับรถบรรทุกเนี่ยก็ไม่เล่นสนุกด้วยนะครับเขาก็เลยตามมาเอาคืนสองพี่น้อง ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลย แน่นอนว่ารัสตี้คนขับรถบรรทุกเนี่ยยังไม่ตาย ส่วนสองพี่น้องก็ต้องเผชิญชะตากรรมรถเบนซ์จักรยานมอไซค์ต่อไปนั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าการบูลลี่การแกล้งกันนะครับ มันก็ต้องมีขอบเขต บางคนอาจจะสนุก แต่บางคนที่เราแกล้งเนี่ยเขาอาจจะไม่คิดแบบเราเขาอาจจะไม่สนุก อาจจะไปกระตุ้นปม อาจจะไปแบบว่าทำร้ายจิตใจเขาด้วยคำพูดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ไม่น่าไปล้อเล่นหรือว่าพูดเล่นกับเขาเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะพูดอะไรก็ควรจะคิดให้มากๆนะครับ ผมคำพูดของคนเนี่ยน่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันทำให้คนเนี่ยตายมาแล้วนักต่อนัก อันนี้ไม่ใช่แค่หนังนะฮะ เรื่องจริงก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนพูดนั่นเองนะครับสำหรับหนังเรื่อง Joy Ride นะครับ ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไป เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ได้ไป หกจุดหก คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ